วันนี้หนาวสามองศาฝนตก แล้ววันนี้ก็สายด้วย กว่าจะได้ออกมาก็ตั้งแปดโมงเช้าละ โอเค ฮัลโหลคาเมเลีย ไหน นี่ ต้น โบตัน ดอกโบตันเฮ้ย ฝนตก สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์สาย เมื่อคืนนอนไม่หลับ ที่จริงหลับแหละแต่ถูกปลุกเพราะว่าเป็นไอ้นั่น กรดไหลย้อน อาจารย์เพิ่งจะมาเริ่มเป็นเมื่อปีก่อนนะแต่เมื่อคืนนี้เนี่ยเป็นเยอะ เมื่อวานนี้อาจารย์ไปหาหมอต้องฉีดยาเข้าลูกตาด้านนี้นะคะเพราะว่ามันมีอะไรเนี่ยอยู่ข้างหลัง เรตินารักษามาอยู่สองปีละเมื่อวานนี้เขาก็บอกว่ามันมันใกล้จะหายแล้วนะแต่ขออยากให้ฉีดยาอีกสักครั้งหนึ่งก็เมื่อวานนี้ก็ฉีดไป เสร็จแล้วก็เลยไปหาลูกสันติสุขก็นั่งคุยกันแล้วก็ไปทานข้าวกันแล้วแบลลี่อยากกินอาหารเกาหลีอยากจะลองก็เลยไปหาอาหารเกาหลีทานก็อาจารย์ก็ทานผัดหมี่อะนะแล้วก็กลับมาอาจารย์ก็ง่วงอาจารย์เข้านอนเลยนะง่วงมากเลยแล้วก็นอนหลับปุ๋ยแล้วนะจนกระทั่งเนี่ยประมาณตีหนึ่งตีหนึ่งแล้วก็ลงมาข้างล่างหายาแล้วก็ต้องไปนั่งนั่งแล้วก็ไปอ่านไปอ่านหนังสือของลาซต้านะอ่านจาก iPad ก็ได้ความรู้เพิ่มเติมนะคือสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันมัน make sense ซึ่งสิ่งที่อาจารย์เข้าใจอ่านแล้วเข้าใจแล้วก็ make sense เนี่ยนะคะก็คือเรื่องอย่างนี้เขาบอกว่าทุกปรากฏการณ์รวมทั้งปรากฏการณ์ที่เราใช้คำว่าอัศจรรย์อัศจรรย์มีฤทธิ์มีพลังจิตมีที่เราเรียกว่า anomaly paranormal นะคะ magic อะไรแต่อะไรที่เราคิดว่าเวอร์วาเนี่ยโอ้โหนี่เขามีพลังจิตนี่เขาอัศจรรย์อะไรแต่อะไรพวกนี้นี่นะโทษทีอันนี้เนี่ยคือต้องรวมถึงอย่างพระคริสต์พระพุทธเจ้าเนี่ยด้วยเขาบอกว่าทุกปรากฏการณ์ทั้งหมดที่เราเวอร์วา คิดว่าคนนั้นน่ะมีอำนาจที่จริงแล้วสามารถอธิบายได้ด้วยเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นโอเค thank you ทุกปรากฏการณ์เหล่านั้นถ้าเราเจาะลงไปนะคะสามารถอธิบายได้ด้วยภาษาศูนย์หนึ่งภาษาศูนย์หนึ่งอ่ะศูนย์หนึ่ง ศูนย์ศูนย์หนึ่งอ่ะด้วยภาษาของโฟตอนซึ่งคุณลาซต้าบอกว่าวิทยาศาสตร์ในส่วนนี้มนุษย์ยังไม่ได้เข้าใจ ยังไม่ได้เรียนรู้จึงอธิบายเนี่ยไม่ได้ เรารู้สึกว่าในช่วงที่เขา interview นะคะกับคุณโอเล่ที่ทางใต้สวีเดนเนี่ยเขาทำอย่างนี้เขาทำให้ดูเลยอ่ะ เพราะคุณลาสต้าเนี่ยคือดูแล้วนะคะเหมือนกับว่ากลุ่ม reptilian เนี่ยกลุ่มนี้นะคะความรู้ทางวิทยาศาสตร์ของเขามีมากกว่าของมนุษย์เขาก็บอกว่าเหมือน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 กับว่าโอเคถ้าอยู่ต้องการนะคะทำให้อันนี้เนี่ยนะคะจากจุดนั้นน่ะเคลื่อนมาตรงนี้หรืออะไรที่มันหนักกว่านี้เนี่ยก็ได้ เขายังไงจะใช้คำว่าสื่อสารก็ได้หรือว่าทำยังไงเนี่ยก็ได้ซึ่งตรงนี้เราไม่เข้าใจไงกับเรื่องราวของโฟตอน ตรงนั้น นะคะ เขาบอกว่ามันเป็นเรื่องของการซิงก์กับโฟตอนกับคือตรงนี้รายละเอียดเราไม่ต้องพูดดีกว่า แต่เขาเนี่ยสามารถนะคะที่จะทำได้โดยให้วัตถุเนี่ยนะคะนี้เคลื่อนจากจุดกอไก่มาจุดขอไข่ โดยที่ไม่ต้องเอื้อมมือไปหยิบเลยตรงนี้เขาบอกว่ามีวิทยาศาสตร์นะคะที่มนุษย์เข้าใจยังไม่ได้ที่สามารถเนี่ยนะคะเคลื่อนหรือว่ายก ยกของนะคะทำให้ของเนี่ยไอ้ที่ anti gravity อะไรต่ออะไรพวกนี้ฉะนั้นตรงนี้อาจารย์เพียงต้องการพูดว่าเรื่องอภิญญา นะคะอภิญญาที่พวกเรานะคะหัวหวา อะไรต่ออะไรว่าโอ้โหก็มีอภิญญาอะไรต่ออะไรพวกนี้นะคะ คือในขณะนี้ที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ภาษาศูนย์หนึ่งยังเข้าไม่ถึงเนี่ยคือภาษาคณิตศาสตร์เนี่ยแหละยังเข้าไม่ถึงเนี่ย เราก็เรียกว่าเป็นเรื่องของอภิญญาเป็นเรื่องอัศจรรย์เป็นเรื่องเวอหวา แต่พอเราเข้าใจเรื่องทางวิทยาศาสตร์แล้วทุกคนจะสามารถทำได้เลยเพราะว่าเขาบอกว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องยากเพียงขอให้เข้าใจ กลไก กลไกทางวิทยาศาสตร์ ฉะนั้นจึงมีคำว่า quantum mechanics mechanic ก็คือกลศาสตร์กลไกอะนะ mechanic เนี่ยก็คือกลไกในการทำงานเนี่ยของอะไรแต่อะไรเนี่ยในระดับควอนตัม quantum mechanics ซึ่งซึ่งตรงนี้เขาบอกว่าชาวโลกเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ของมนุษย์เนี่ยนะคะยังยังไม่มีความสามารถในสิ่งนี้ฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างเราจึงมีคำว่าเอ่อ paranormal ที่มันผิดปกตินะคะไม่เหมือนชาวบ้านนะคะหรือว่ามีคำว่า magic หรือว่ามีคำว่า miracle อะไรต่ออะไรพวกนี้เขาบอกว่ามันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรอัศจรรย์ miracle เลย สามารถอธิบายได้ทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้นอันนี้อาจารย์ก็เห็นว่าน่าสนใจแล้วก็มนุษย์ยังต้องเรียนรู้อีกเยอะอาจารย์ว่านะคะมนุษย์เนี่ยนะคะกลุ่มหนึ่งที่ออกนอกโลกไปแล้วอะกลุ่มพวกนั้นนะเขาต้องคงต้องรู้แล้วอะเพราะเขาเพราะเขาสื่อสารกับพวกมนุษย์ต่างดาวเขาเรียนรู้เนี่ยจากมนุษย์ต่างดาวเอออยู่แล้วเขาถึงทำไอ้พวกพวกยานอวกาศที่ออกนอกโลกเนี่ยได้นะ มนุษย์นี่แหละทำ ค่ะเรื่องราวของคุณ JP นะคะที่คุณไมเคิลซาร่าเนี่ยสัมภาษณ์เนี่ยที่จริงนะมีอีกหลายคลิปเลยที่อาจารย์นะคะฟังแล้วบอกว่าโอ้นี่ต้องแชร์ให้ลูกศิษย์เราฟัง แต่พอแชร์แต่มันไม่มีเวลาที่จะไปทำอ่ะฉะนั้นอาจารย์นะคะเล่าคร่าวๆให้พวกเราเนี่ยฟังก่อนในนี้นะคะสิบนาทีมันคงได้ คุณ JP เนี่ยล่าสุดนี่เองก็คือวันที่ยี่สิบกุมภานะคะวันอังคาร เอ่อเขาก็ต้องไป mission เนี่ยอันนึงนะคะไปออกปฏิบัติการเนี่ยอันนึงแล้วก็ก็กับพวกผู้ชายนะคะกับพวกทหารเพื่อนของเขาเนี่ยก็ประมาณนะคะห้าคนมั้งห้าหกคน นะแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์เขาก็มาถึงจุดหนึ่งแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยอันแบบใหญ่นะคะมามารับเนี่ยพวกเขา เฮลิคอปเตอร์นี่ห้าลำนะคะแต่ในห้าลำอันนั้นเนี่ยเอ่อคือมันมีคนอื่นอยู่แล้ว JP ห้าหกคนเขาก็ขึ้นไปเนี่ยบนลำหนึ่งนะคะแล้วต้องใส่หน้ากากด้วย ใส่หน้ากากแล้วพอขึ้นไปถึง ขึ้นไปถึงเขาบอกว่ามันต้องเชื่อเป็นฐานมันต้องรับคำสั่งอย่างเดียวอะเชื่อเขาบอกว่าทุกคนจะต้องฉีดยาเขาก็ฉีดยาเนี่ยเข้าไปพอฉีดยาภายในสิบนาทีนะคะทุกคนหลับหมดทุกคนหลับหมดแล้วก็มาตื่นอีกที่หนึ่งนะคะมาอยู่ในถ้ำที่เป็นน้ำแข็ง เขาบอกว่ามันเหมือนกับอยู่ขั้วโลกเหนือหรือขั้วโลกใต้เนี่ยไม่รู้อะที่ไหนนะคะซึ่งแล้วนาฬิกาเนี่ยมันก็เวลาเนี่ยมันก็ยังคงเดิมเออคือมันกงกงมากเลยแล้วคุณไมเคิลซาร่าก็บอกว่าแต่ว่าไอ้ไอ้เฮลิคอปเตอร์มันไม่สามารถที่จะบินไกลไปขั้วโลกเหนือขั้วโลกใต้อะไรอย่างเงี้ยมันมันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นตรงนี้มันไม่มีใครรู้ความจริง ว่าว่ามันเกิดอะไรขึ้นแม้กับ JP นะกับกับพวกเพื่อนๆเขาแต่เขาแล้วเขาบอกว่า ตกลงก็มาอยู่ในถ้ำ นะคะแล้วก็ยังมีเฮลิคอปเตอร์เนี่ยลำหนึ่งที่มันจอดอยู่ในถ้ำแต่ถ้ำอันนี้เนี่ยมันเป็นถ้ำน้ำแข็งน้ำแข็งเนี่ยนะคะไหลเนี่ยย้อยแล้วก็แล้วก็มีทหารเนี่ยนะคะเรียกว่าหลายคนเลย หลายคนเลยแล้วเฮลิคอปเตอร์ลำหนึ่งก็ยังจอดอยู่แล้วปากถ้ำเนี่ยก็ยังมีแสงแสงจากพระอาทิตย์เขามีภาพ คือถ้าอาจารย์ทำคลิปอาจารย์จะเอาภาพเนี่ยแทรกให้แต่ใครจะเข้าไปดูของคุณ JP คลิปของไมเคิลเซล่าก็ได้นะคะสวยงามเลยภาพที่เขาเอามาแต่ JP ไม่เคยเปิดหน้านะ ไม่เคยเขายังต้องเป็นความลับแล้วก็เรื่องพวกนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าที่เขาเอามาถ่ายทอดเนี่ยได้เป็นเพราะว่าผู้บังคับบัญชาของเขานะคะเรียกว่าต้องการโอเค thank you ต้องการให้เขานะคะเผยแพร่ซึ่งที่เข้ามาเนี่ยเนี่ยหยกหยกเนี่ยเนี่ยก็ก็คือว่าตรงนี้ก็จะเป็นการปูทางที่จะให้มนุษย์นะคะเตรียมพร้อมที่จะรับเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวเนี่ยก็ได้คืออย่างนั้นเลยไม่ใช่ก็ได้ <laughs> คืออย่างนั้นเลยนี่คือสาเหตุที่ผู้บังคับบัญชาของเขานะคะยินดีให้เขาเนี่ยเอาเรื่องพวกนี้เนี่ยมาเปิดเผยซึ่งที่จริงควรเป็นความลับแล้ว ปรากฏว่าพอเฮลิคอปเตอร์ไปเนี่ยนะคะพวกพวกพวกทหารก็ลงมานะคะเยอะแยะเลย นะคะเยอะแยะเลยแล้วอีกฉากหนึ่งแล้วเขาพวกเขาเนี่ยก็เดินกลับไปเนี่ยถึงจุดหนึ่งนะคะปรากฏว่าเห็นอะไร เห็นนี่นะคะเหมือนกับปราสาทนะ ปราสาทคุณต้องเข้าไปดูรูปนะคะมันสวยมากเลยอะภาพที่เขาวาดออกมาไม่ใช่เป็นภาพถ่ายนะคะเป็นภาพวาดภาพวาดที่เขา JP ก็คงไปพูดอะแต่ว่าเหตุการณ์ว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ปราสาทเหมือนกับของโบราณอาจารย์ก็อธิบายนะไม่ถูกมันมีหน้าต่างอะไรเยอะๆแบบนะคะโบราณแล้วก็ทหารพวกนี้นะคะก็เกลื่อนกลาดเลยแล้วตรงหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตรงปราสาทตรงนี้ในทางเข้าเนี่ยนะคะมีมีการ์ดเขาบอกว่ามีการ์ดการ์ดก็คือผู้ผู้เฝ้าอ่ะผู้เฝ้าเนี่ยประตูแล้วมันเหมือนกับอะไร เหมือนกับเหมือนจะเรียกว่าเหมือนกับยักษ์ สองตัวที่อยู่วัดพระแก้วเนี่ยก็ยังได้เลยแต่ตัวจะไม่ได้ใหญ่เท่านั้นน่ะ แต่แต่ว่าทุกอย่างนะคะมันคลุมหมดเลย แล้วก็แต่งตัวนะคะแบบของยุคสมัยอะไรก็ไม่รู้มันไม่ใช่ของในโลกนี้อ่ะไม่ใช่ของในโลกนี้เขาบอกว่ามีกาดแล้วมีชีวิตนะ มีชีวิตนะแต่แต่คุณ JP บอกว่าไอ้พวกเขาจะไม่เข้าไปยุ่งกับเนี่ยกาดพวกนั้นแล้วเขาถือเนี่ยมีอาวุธอะไรต่ออะไรเนี่ยด้วย แล้วคงไม่ได้เล่าถึงคืออาจารย์แค่ฟังครั้งเดียวไม่ได้ แต่ข้างนอกปราสาทนะคะมีไอ้พวกคอนเทนเนอร์ crate มีพวกคอนเทนเนอร์นะคะวางเป็นเกลื่อนกลาดเกลื่อนกลาดซึ่งก็คือเป็นหน้าที่เนี่ยของพวกเขาอะนะคะที่จะต้องไปเคลื่อนไอ้พวกนี้เนี่ยไปจัดอะไรก็ไม่รู้ล่ะนะคะแล้วปรากฏว่าเปิดออกมาเนี่ยนะคะในนั้นเนี่ยนะคะเป็นทอง ทองแบบหนาๆเขาบอกว่าขนาดนะคะเท่ากับไอ้ฟริสบี้อะฟริสบี้เนี่ยค่ะที่ที่ที่เราก็เราโยนไอ้ของเล่นที่เราฟริสบี้นี่นี่กลมใช่ไหมแล้วก็มีส่วนหนาเขาบอกว่าเขาบอกว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยก็น่าจะประมาณนั้นนะคะหนักไอ้ความหนักเนี่ยเท่ากับยี่สิบห้ากิโลอ่ะก็คือทองแท่งอ่ะแต่อยู่ในลักษณะของกลมวงกลม นะแล้วพวกเขาเนี่ยก็ต้องนะแล้วก็ต้องไปขนนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าถ้าอเมริกานะคะมีทองพวกนั้นจะต้องเป็นประเทศที่เรียกว่าร่ำรวยที่สุดในโลกเลยนะคะแล้วก็ยังมีพวกมนุษย์ต่างดาวนะคะกลุ่มนอร์ดิก เอ่อกับกลุ่มเกรย์ เข้ามา ทำงานนี้เนี่ยด้วยกันฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยก็มีพวกทั้งมนุษย์ทั้งพวกนอร์ดิกทั้งพวกเกรย์เนี่ยทั้งหมดนะคะเนี่ยอยู่ที่ประมาณนะคะเขาบอกอยู่ประมาณเนี่ยหนึ่งร้อยห้าสิบคนเนี่ยได้หนึ่งร้อยห้าสิบคนนะคะที่เขาบอกว่าหนาวมากเลยหนาวมากเลยเพราะอยู่ในถ้ำนะคะทุกอย่างเป็นน้ำแข็งแล้วไอ้สิ่งก่อสร้างอันนั้นนะที่บอกว่าเป็นปราสาทเป็นเป็นบ้านใหญ่โต ใหญ่โตนะคะมีตั้งหลายชั้น อะไรต่ออะไรเนี่ยนะคะสูงแบบเป็น สูงอะเขาบอกว่ามันมันทุกอย่างมันแข็งหมดอู้แล้วพวกเขาก็หนาวหนาวแบบหนาวแบบหนาวมากเลยแล้วเอ่อพวก JP พวกทหารก็มีเข้าไปคุยกับพวกนอร์ดิกแล้วพวกนอร์ดิก จะมักชอบชอบถามพวกนอร์ดิกเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไอยานอวกาศของของเขาพวกนอร์ดิกเนี่ยเขาก็เซ็งเขาบอกว่ามนุษย์นะมาคุยกับพวกเขาทีไรเนี่ยก็ชอบถามไม่ ว่ายานอวกาศของเธอเนี่ยบินอะไรยังไงเนี่ยแล้วเขาก็หัวเราะเขาก็ไม่เหมือนกับว่าไม่ตอบแต่ทุกคนเนี่ยทำงาน คือขนในของเนี่ยพวกนี้มันจัดระบบอะไรยังไงอะไรของเขาเราก็ไม่รู้อาจารย์ต้องต้องกลับไปฟังอีกแล้วพอทำเสร็จเนี่ยนะคะก็เฮลิคอปเตอร์ก็มา มาแล้วก็รับเนี่ยพวกเขาเนี่ยนะคะขึ้นไป พอขึ้นไปนั่งเฮลิคอปเตอร์เข็มฉีดยาก็มาอีกสิบนาทีเขาก็หลับปุ๋ย มาลืมตาอีกทีหนึ่งก็อยู่ในที่ที่เขาเขาออกไป นะคะเขาขึ้นไปซึ่งเป็นช่วงเวลากลางคืนแล้ว JP เขาได้ถ่ายรูปตอนที่เฮลิคอปเตอร์นะคะห้าลำขึ้นแล้วก็ drop พวกเขาแล้วก็ขึ้นท้องฟ้าเขาถ่ายรูปคือไม่ได้ถ่ายรูปอัดวิดีโอของเฮลิคอปเตอร์เนี่ยห้าลำเอาไว้เป็นหลักฐาน
Let's go, let's go.
อาจารย์ขอพูดแทรกตรงนี้นะคะ หลังจากที่ได้กลับมาฟังอีกครั้งหนึ่งคือ JP เนี่ยนะพูดยังไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่เนี่ยถึงไอ้ปราสาทเนี่ยหลังนี้ ตอนแรกเขาก็บอกว่ามีเอ่อผู้ชายนะคะสูงใหญ่เนี่ยราวประมาณเนี่ยแปดฟุตนะคะที่เฝ้าอ่ะเฝ้าไอ้ประตูใหญ่ๆกลมๆลักษณะกลมๆที่จะเข้าไปในปราสาทนี้แล้วเขาก็ไม่ได้พูดรายละเอียดตรงนี้แต่ฟังแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าเขาได้เข้าไปในปราสาทอันนี้แล้วก็ได้เข้าไปแบบ ห้องหนึ่งที่มีทองคำ นะคะทองคำที่เขาทำเป็นแผ่นกลมๆเหมือนกับแผ่นฟริสบี้ เขาบอกกองเนี่ยนะคะเต็มเลย นะคะเป็นแบบว่าเป็นแสนชิ้นเนี่ยได้แล้วก็ชิ้นหนึ่งเนี่ยก็ประมาณยี่สิบห้าปอนด์ หนักประมาณยี่สิบห้าปอนด์ ดังนั้นหน้าที่ของเขาก็คือว่ามีคนสั่ง มีหัวหน้าเนี่ยนะคะสั่งให้ขนพวกแผ่นทองคำพวกนี้ เอาไปใส่ไว้ในตู้ไอ้คอนเทนเนอร์ไอ้ลังเนี่ยคอนเทนเนอร์ นะคะขนาดเนี่ยใหญ่ๆ เรารู้สึกว่าตรงข้างนอกเนี่ยก็จะมีรถ นะคะที่จะมาขน เนี่ยของพวกนี้เนี่ยไป แล้วไอ้คอนเทนเนอร์พวกนี้ก็จะมีชื่อมีมีตัวหนังสือของภาษาของประเทศนั้นๆ มีทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาอาหรับิก ภาษาสเปน หลากหลากหลายภาษาเนี่ย ซึ่งเขาก็เดาว่าเอ่อเมื่อเอาทองใส่ก็จะต้องส่งไปตามประประเทศนั้นๆ ซึ่งคุณไมเคิลเซล่ากับ JP เนี่ยก็เดาว่า มันเหมือนกับว่าเขา จะต้องมีการตกลงกันทำสัญญาอะไรซื้อขายอะไรกันเนี่ยบางอย่าง แล้วทองตรงนี้เนี่ยก็เหมือนกับว่าเป็น ค่าตอบแทนจากไอ้ที่เขาแลกเปลี่ยนอะไรกันเนี่ยสักอย่างหนึ่ง มีจุดหนึ่งที่ JP เนี่ยที่เขาสงสัยนะคะว่าอันนี้เนี่ยอาจจะเป็นข้างในโลก Inner Earth ก็ได้ หรืออาจจะเป็นนอกโลก <laughs> ก็ได้ คือไม่มีใครรู้เลยว่าตรงนี้เนี่ยมันอยู่ที่ไหน อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่ามีมนุษย์ต่างดาวกลุ่มที่ที่ที่เขาเรียกว่าโนอร์ดิก มีอยู่ประมาณเนี่ยกี่คนก็ไม่รู้ สามสี่ คนเนี่ยก็มาทำงานเอ่อกับกลุ่มพวกเขาเนี่ยด้วย แต่ว่ากลุ่มพวกนอร์ดิกพวกนี้ไม่ได้ขนทอง สิ่งที่เขามาทำเนี่ยก็คือมามาศึกษามาสอบสวนเนี่ยปราสาทหลังนี้เนี่ยเพราะว่ามันมีเขาเรียกไฮโรกลิฟก็คือไอ้ที่แกะสลักเนี่ยไว้ใน ในกำแพง นะคะ ซึ่งเป็นภาษาเนี่ยนะคะโบราณ แบบสมัยอียิปต์สมัยกรีกอะไรต่ออะไรเนี่ยพวกนั้นเนี่ยเป็นไฮโรกลิฟ เนี่ยอันนี้ก็เป็น พวกนอร์ดิกนะคะ แล้วก็กับพวกเกรย์เนี่ยเข้ามาศึกษาพวกนี้เขาไม่ได้ขนทอง ตรงนี้เนี่ยมันก็สรุปเนี่ยได้ว่ามันมีความลับอะไรหลายอย่างทีเดียว แล้ว JP ก็ไม่ไม่รู้ว่าปราสาทอันนี้เนี่ยมันอยู่ณที่ไหน แต่เขาก็แค่เดานะ เดาว่ามันอาจจะอยู่ข้างในโลกเนี่ยก็ได้
ฉะนั้นเรื่องตรงนี้เนี่ยก็หมายความว่าทางจะต้องมีมนุษย์เนี่ยนะคะเรียกว่ากลุ่มหนึ่งอาจารย์เชื่อว่าจะต้องเป็นฝ่ายที่ดีนะคะ ที่พยายามที่จะเอาข้อมูลพวกนี้นะคะออกมาก็เรียกว่า acclimate นะคะที่จะเตรียมมนุษย์เนี่ยให้ให้พร้อมที่จะ ไปอีกขั้นตอนหนึ่งก็คือว่าให้รู้จักเนี่ยมนุษย์ต่างดาวเนี่ย นะคะว่าเป็นเรื่องธรรมดานะคะเพราะว่าตอนนี้นะคะไอ้พวกไอ้พวกที่มันยังไม่ยอมรับเนี่ยนะคะ มันคือมันพูดในภาษาที่ว่าโอ้เราไม่ได้อยู่คนเดียวมีมนุษย์ต่างดาวดู เนี่ยสิไอ้วิดีโอนี้คือ <coughs> คือมันไม่เข้าท่าเลยอ่ะไอ้ช่องว่างเนี่ยมันเยอะมากเลย ในขณะที่ที่ข้อมูลเนี่ยของพวกโดยตรงพวกนี้ที่อยู่แนวหน้าพวกนี้โอ้โห ข้อมูลเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวของเขาเนี่ยก็ ไปตั้งไหนแต่ไหนแต่ไหนแล้วอะแล้วมันยังบอกว่าโอ้ยโลกเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะมีมนุษย์ต่างดาวดาวดวงนั้นมีน้ำอะไรต่ออะไรคือมันเชยอะเชยมากแล้วอะ เชยมากนี่เขาเขาคุยกับมนุษย์ต่างดาวเนี่ยเป็นว่าเล่นเลยอะนะฉะนั้นตรงนี้อาจารย์เนี่ยเชื่อว่าเรื่องราวของมนุษย์ต่างดาวจะต้องได้รับการเปิดเผยนะคะอย่างมากมายเนี่ยค่ะในอนาคตที่ใกล้เนี่ยถ้าอย่างที่คุณแพมล่าเอริลินบอกนะคะก็ปีเนี่ยที่อาจารย์เนี่ยพูดไปแล้วนะปีไหนก็ไม่รู้อะนะคะโอเคค่ะ พาตัวใจกลับบ้านเพิ่ง